สำหรับความที่อาจจะสับสนและกังวลนะคะว่าแล้วเชื้อไข้หวัดใหญ่ที่ว่านี้จะระบาดมาถึงประเทศไทยหรือไม่ โดยเฉพาะเชื้อ เอช สาม เอ็น สอง ที่กำลังระบาดอยู่ที่ฮ่องกง ช่วงนี้ดิฉันจะคุยกับรองศาสตราจารย์ดรนายแพทย์ภัทรชัยกีรติศิลป์หัวหน้าภาควิชาจุลชีววิทยา คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอคะ
ครับ สวัสดีครับคุณณัฐฐาครับ
อ่านข่าวนี่ขนาดชื่อไวรัสยังงงเลยนะคะ ทั้งสายพันธุ์เท็กซัสสายพันธุ์สวิตเซอร์แลนด์ ตกลงแล้วแต่ละพันธุ์เนี่ยต่างกันยังไงคะ
ครับก็จะเริ่มอธิบายเรื่องเชื้อไข้หวัดใหญ่ก่อนนะครับ เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาจะมีชื่อ มีตัวเลข มีชื่อเมืองออกมาทำให้สับสนกันนะครับ ก็จะขออนุญาตชี้แจงง่ายๆอย่างนี้ก่อนนะครับ
ค่ะ
ว่าเชื้อไข้หวัดใหญ่ที่พบก่อโรคในคนเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าเราแบ่งกลุ่มง่ายๆ ก็จะมีกลุ่ม A ชนิด A กับชนิด B อันนี้คือที่ส่วนใหญ่พบก่อโรคในคนนะครับ ชนิด A ที่ก่อโรคในคนเนี่ยเราจะมีตัวกลุ่มย่อยลงไปอีกนะครับ เรียกว่าเป็นกลุ่ม เอช หนึ่ง เอช สาม นะครับ อันนี้อาจจะพอคุ้นๆว่าเราเคยมีระบาดของไข้หวัดนก ที่เราเรียกว่า เอช ห้า เอช เจ็ด มาแล้ว อันนั้นเราเจอในสัตว์ปีก แต่
เอช วัน เอ็น วัน เอชไฟว์
ใช่
เอ็น วัน เนี่ยนะคะ
ใช่ H เอช ห้า เอช ห้า เนี่ยจะเป็นในสัตว์ปีกเป็นส่วนใหญ่ แต่บังเอิญตอนนั้นมันเข้ามาในคนนะฮะ แต่เชื้อที่ก่อโรคในคนหลักๆ แต่เดิมมาเนี่ยจะเป็น เอช วัน หรือ เอช หนึ่ง กับ เอช สาม เป็นหลักนะครับ แล้วพอเราเจอการระบาดของเชื้อไข้หวัดที่เมืองใดนะครับ ที่นั่นก็จะมีการศึกษาลงลึกมากขึ้น แล้วมักจะมีการตั้งชื่อตามที่ที่ค้นพบ อย่างเช่นที่เราได้ยินคำว่าเท็กซัส ได้ยินคำว่าสวิตเซอร์แลนด์ นี่เป็นตัวอย่างนะครับ ก็จะมีการตั้งชื่อเช่นนั้น ฉะนั้นจะเห็นว่าเวลาเราพูดถึงเป็นชื่อสถานที่เนี่ยมักจะเป็นตามแหล่งค้นพบนะครับ ซึ่งจะเป็นกลุ่มย่อยของเชื้อเหล่านี้อีกทีหนึ่งนะครับ
อย่างที่รายงานว่าตอนนี้พบ เอช สาม เอ็น สอง ที่ฮ่องกงเกี่ยวข้องกับเชื้อที่พบที่เท็กซัสกับสวิตเซอร์แลนด์ไหมคะ
ครับ ครับ จริงๆการระบาดของเชื้อไข้หวัดใหญ่เนี่ยนะครับ ก็จะมีการกระจายไปตามพื้นที่ต่างๆ ฉะนั้นโดยชื่อเนี่ยไม่ได้แปลว่าเชื้อจะอยู่เฉพาะที่นั้นที่เดียวนะครับ เชื้อจะขึ้นเครื่องบินไปพร้อมกับคนที่ป่วยนะครับ ไปที่เมืองอื่นๆได้เช่นเดียวกันนะครับ งั้นที่ฮ่องกงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่ฮ่องกงหรือประเทศไทย เราก็จะเจอได้หลายๆสายพันธุ์ เพียงแต่เราจะเฝ้าติดตามว่าสายพันธุ์ใดกำลังมีการระบาดมากในช่วงเวลานั้นๆและในปีต่อๆไปก็จะมีการเปลี่ยนสายพันธุ์ไปเรื่อยๆ เพราะเชื้อจะมีการกลายพันธุ์ทีละนิดทีละหน่อยไปเรื่อยๆ งั้นพอเราเจอตัวที่มันกลายพันธุ์ปุ๊บก็อาจจะมีการตั้งชื่อใหม่ได้นะครับ
ค่ะ อย่างชนิด A นี่คือพบในร่างกายมนุษย์นะคะ แล้วชนิด B ล่ะคะ
ทั้ง A และ B เนี่ยพบก่อโรคในคนได้หมดนะครับ แต่การแบ่งเป็นชื่อ H เนี่ยจะมีเฉพาะในกลุ่ม A เท่านั้นนะครับ
วิธีการป้องกันล่ะคะคุณหมอตอนนี้เราจะวางใจได้ยังไง เพราะว่าคนไทยอาจจะกังวลจากที่มีประสบการณ์รับรู้เรื่องโรค ซาร์สหรือว่าก่อนหน้านี้เวลามีโรคระบาดก็มักจะมาถึงคนไทย
ครับ ครับ
อย่าง เอช สาม เอ็น สอง เนี่ยความเสี่ยงที่จะมาถึงประเทศไทยจะเป็นไปได้ไหมคะ
ครับ ครับ จริงๆ ตอนนี้ในในที่เราเจอที่ศิริราชนะครับ ก็เป็นเชื้อที่คล้ายๆกับเชื้อที่เคยเจอที่ฮ่องกงเมื่อปีที่แล้ว เอาแค่คล้ายๆนะครับเพราะว่าเชื้อเนี่ยจะมีความใกล้เคียงกันนะครับเหมือนกับเราเป็นญาติกันนะครับเราก็ไม่ใช่คนเดียวกันแต่เป็นญาติกันงั้นจะมีความสัมพันธ์กันอยู่ส่วนหนึ่งในเชิงของพันธุกรรมนะครับงั้นถือว่าเป็นเชื้อที่คล้ายกันแต่จะบอกว่าเป็นเชื้อตัวเดียวกันหรือไม่จะต้องมีการศึกษาลงลึกไปถึงระดับพันธุกรรมต่อไปนะครับซึ่งในแง่ของการระบาดวิทยาอาจจะมีความจำเป็นนะฮะแต่ในแง่ของการดูแลรักษาคนไข้นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวไหนเนี่ยทางแพทย์ก็จะมีการรักษาแนวทางคล้ายๆกันนะครับงั้นจึงไม่ต้องกังวลว่าเชื้อที่ฮ่องกงจะมาถึงประเทศไทยหรือไม่นะครับงั้นตรงนั้นเป็นเรื่องของการศึกษาทางระบาดวิทยานะครับแต่ทางการแพทย์เนี่ยเรามีการดูแลตามมาตรฐานอยู่แล้วงั้นตรงนี้ไม่ต้องกังวลนะครับ
อย่างกรณีของ การติดเชื้อที่กำลังพบในไทยนะคะมีระบุว่าวัคซีนที่ใช้เมื่อปีที่แล้วสามารถที่จะนำมาใช้ในปีนี้ด้วยได้ด้วยหมายความว่ายังไงคะ
ครับ ครับก็จะขออนุญาตอธิบายวัคซีนเพิ่มอีกนิดหนึ่งนะครับปกติเวลาเราฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่นะครับ ผู้ผลิตวัคซีนก็จะเลือกเชื้อในสามกลุ่มนี้นะครับขออนุญาตกลับไปที่สไลด์เดิมนิดหนึ่งนะครับ ขอขอกลับไปสไลด์เดิมก่อนนะครับ
เดี๋ยวสักครู่นะคะจะเปลี่ยน ขอกลับไปที่ อธิบายไวรัสนะคะ
ครับ จะอธิบายว่าวัคซีนเนี่ยนะครับก็จะเลือกเชื้อในสามกลุ่มนี้มาอย่างละตัวที่คาดว่าจะเป็นสาเหตุของการระบาดในปีนั้นๆเช่นมี เอช หนึ่ง ตัวหนึ่ง เอช สาม ตัวหนึ่งมีชนิด บี ตัวหนึ่งงั้นในวัคซีนเข็มหนึ่งเนี่ยจะมีไวรัสที่เขาทำให้ตายแล้วนะครับอยู่สามตัวด้วยกันนะครับงั้นพอฉีดปุ๊บก็จะป้องกันตัวที่คาดว่าน่าจะเป็นตัวก่อโรคในช่วงนั้นได้ แต่พอปีถัดไปก็จะมีการกลายพันธุ์นิดหนึ่งนะครับทางองค์การอนามัยโลกก็จะกำหนดใหม่ว่าสำหรับวัคซีนปีถัดไปในแต่ละกลุ่มเนี่ยจะเลือกชนิดไหนนะครับที่เป็นชนิดย่อยของแต่ละกลุ่มมาทำวัคซีนอีกทีหนึ่ง ในปีที่แล้ววัคซีนที่เราฉีดกันเนี่ยนะครับก็จะมีทั้งสามตัวนี้นะครับแต่ที่เราเรียกว่าเท็กซัสเนี่ยก็จะเป็นตัวย่อยของ เอช สาม อีกทีหนึ่งนะครับซึ่งครอบคลุมเชื้อที่น่าจะระบาดนะครับในปีห้าแปดที่จะถึงนี้นะครับก็จะเป็นสายพันธุ์ที่ชื่อว่าสวิตเซอร์แลนด์ซึ่งก็จะเป็นตัวย่อยของ เอช สาม นี่อีกทีหนึ่งนะครับ วัคซีนเนื่องจากมันมีแค่สามตัวมันจึงไม่สามารถครอบคลุมเชื้อทุกอย่างที่มีในโลกนี้ได้ไม่สามารถครอบคลุมไข้หวัดใหญ่ทุกอย่างได้ฉะนั้นมันอาจจะสามารถช่วยป้องกันบางส่วนถ้าบังเอิญไม่ใช่ตัวที่เขาเลือกมาทำวัคซีน
แสดงว่าแต่ละปีองค์การอนามัยโลกนี้จะต้องคาดการณ์เลยใช่ไหมคะว่าปีนี้จะมีเชื้อพันธุ์ไหนระบาดแล้วต้องสร้างวัคซีนให้ทัน
ใช่ครับ ใช่ครับเพราะการสร้างวัคซีนใช้เวลาอย่างน้อยประมาณหกเดือนฉะนั้นต้องมีการทำนายล่วงหน้าว่าอีกหกเดือนข้างหน้าสายพันธุ์ใดน่าจะเกิดการระบาดขึ้นซึ่งในทางวิทยาศาสตร์เราสามารถมีข้อมูลในการทำนายได้นะครับ
ฟังดูไวรัสนี่กลายพันธุ์ไปเรื่อยๆเลยแล้วการแพทย์เนี่ยตามทันไหมคะ
ใช่ครับ เราก็จะมีการศึกษาย้อนหลังตามประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาว่าการกลายพันธุ์เกิดมาอย่างไรและเราจะมีการคาดการณ์ว่าสายพันธุ์ที่เราเจอเนี่ยในปีหน้าสายพันธุ์ใดน่าจะเป็นตัวสำคัญที่ทำให้เกิดมีการระบาดนะครับการคาดการณ์อาจจะไม่ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่อย่างน้อยด้วยข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ก็น่าจะมีโอกาสถูกค่อนข้างสูงนะครับ
ถ้าดูจำนวนผู้เสียชีวิตสะสม ดูตัวเลขแล้วก็ไม่น้อยนะคะคุณหมออย่างฮ่องกงเนี่ยเกือบสามร้อยแล้วที่อินเดียประมาณกว่าเก้าร้อยคน
ครับ ครับ
แสดงว่าไข้หวัดใหญ่เนี่ยมีความน่ากลัวมากทีเดียวสิคะ
ครับจริงๆก็ยังไม่อยากให้ตกใจนะครับถ้าเราย้อนดูไปเนี่ยเราก็จะเข้าใจว่าพวกเราทุกคนส่วนใหญ่เคยเป็นหวัดแล้วนะครับอันนี้จะขออนุญาตชี้แจงนิดนึงขอเป็นสไลด์ถัดไปด้วยนะครับ พอเราพูดคำว่าไข้หวัดหมายถึงว่ามีน้ำมูกไอเจ็บคอนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมีเชื้อไวรัสที่ก่อโรคพวกนี้ได้ค่อนข้างมากนะครับแต่พอเป็นไข้หวัดใหญ่ก็จะเป็นเชื้อที่เราเรียกว่าอินฟลูเอนซ่านะครับตรงนี้อยากจะเน้นย้ำว่าเวลาที่เราเป็นไข้หวัดมีน้ำมูกเจ็บคอเนี่ย ส่วนใหญ่เลยนะครับเป็นเชื้อไวรัสฉะนั้นจึงไม่อยากให้เราเข้าใจว่าเราต้องไปที่ร้านขายยาแล้วซื้อยาแก้อักเสบหรือยาฆ่าเชื้อมากินเองเพราะยาเหล่านั้นเป็นยาฆ่าเชื้อแบคทีเรียฉะนั้นไม่สามารถใช้รักษาโรคหวัดได้ตรงนี้เป็นความสำคัญเพราะบ้านเราชอบไปที่ร้านขายยาแล้วซื้อยาฆ่าเชื้อกินเอง ผลเสียก็คือว่ามันจะไปกระตุ้นทำให้เชื้อแบคทีเรียในร่างกายของเราเนี่ยเกิดการดื้อยาต่อไปได้ในอนาคตแล้วทำให้เรารักษาได้ยากมากขึ้นนะครับงั้นตรงนี้อยากจะย้ำว่าโรคไข้หวัดโดยเฉพาะไข้หวัดใหญ่เป็นโรคติดเชื้อไวรัสจึงไม่ควรไปซื้อยาฆ่าเชื้อกินเองนะครับแล้วส่วนใหญ่เลยที่เป็นเนี่ยหายได้เองนะครับเพราะสุขภาพแข็งแรงดี
อาการในเบื้องต้นที่ควรจะสังเกตตัวเองแล้วสงสัยไว้เลยว่าเป็นไข้หวัดใหญ่นี่คืออะไรคะ
นะครับ ครับ ถ้ามีไข้สูงนะครับมีอาการครั่นเนื้อครั่นตัวมากหนาวสั่นนะครับอ่อนเพลียมากนี่เป็นอาการเริ่มต้นที่ควรจะไปพบแพทย์นะครับและแพทย์จะมีวิธีตรวจเพิ่มเติมแล้วก็ให้การรักษาได้อย่างเหมาะสมนะครับโดยที่อาจจะไม่จำเป็นต้องกินยาฆ่าเชื้อเลยก็ได้นะครับงั้นตรงนี้ก็ส่วนใหญ่จะหายได้เองนะครับและถ้าเกิดมีไข้สูงมากควรจะรีบไปพบแพทย์นะครับ
อย่างกรณีของการตรวจ เอช สาม เอ็น สอง ในไทยซึ่งทางศิริราชพยาบาลก็ระบุว่าไม่ใช่เราจะรู้ได้ไงว่าตกลงแล้วเป็นเชื้ออะไรคะที่พบว่าอาจจะมีการติดเชื้อในกลุ่มเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลในกลุ่มหนึ่งอะค่ะ
ครับ ครับคือต้องเรียนว่าเราไม่จำเป็นต้องไปโรงพยาบาลแล้วถามว่าเราติดเชื้อตัวไหนสายพันธุ์เท็กซัสหรือเปล่านะครับตรงนี้เกินความจำเป็นนะครับในทางปฏิบัติเนี่ยเรารู้ว่าเป็นไข้หวัดใหญ่เป็นชนิด A ชนิด B พอแล้วโรงพยาบาลส่วนใหญ่ตรวจได้นะครับแต่พอเราจะลงลึกไปถึงว่าเป็น เอช หนึ่ง หรือ เอช สาม หรือเป็นสายพันธุ์เท็กซัสหรือสวิตเซอร์แลนด์อันนี้เป็นการตรวจที่ต้องอาศัยผู้เชี่ยวชาญเป็นพิเศษและไม่ได้มีความจำเป็นในทางการรักษาพยาบาลทั่วๆไปนะครับฉะนั้นที่ศิริราชเนี่ยเรามีเครื่องมือมีผู้เชี่ยวชาญในการตรวจเราจึงสามารถลงลึกไปถึงระดับตรงนั้นได้แต่ข้อมูลนี้เราใช้สำหรับเชิงระบาดวิทยาเท่านั้นนะครับไม่ได้ใช้สำหรับประกอบการรักษาพยาบาลคนไข้เป็นรายๆไปนะครับ
ความจำเป็นที่จะต้องฉีดวัคซีนแล้วคุณหมอถือว่าเป็นเรื่องจำเป็นเลยไหมคะหรือว่าต้องรอให้เป็นไข้ก่อนแล้วค่อยไปฉีด
ครับปัจจุบันเราแนะนำให้ฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่นะครับปีละหนึ่งครั้งนะครับเพราะวัคซีนจะเปลี่ยนทุกปีนะครับงั้นเราจะแนะนำให้ฉีดปีละหนึ่งครั้งโดยเฉพาะคนที่มีความเสี่ยงที่จะติดเชื้อไข้หวัดใหญ่ได้นะครับเช่นเด็กเล็กหรือผู้สูงอายุหรือคนที่มีโรคเรื้อรังอยู่เดิมตรงนี้จะมีความเสี่ยงสูงว่าถ้าติดแล้วจะมีอาการรุนแรงเราจึงแนะนำให้ฉีดปีละหนึ่งครั้งแต่ว่าเด็กที่เล็กกว่าหกเดือนเราไม่แนะนำนะครับเพราะว่าฉีดแล้วเนี่ยจะกระตุ้นภูมิไม่ได้ดีนะครับงั้นก็ฉีดตั้งแต่อายุหกเดือนขึ้นไป แล้วก็ผู้สูงอายุอันนี้อันนี้เรียกได้ว่าควรจะฉีดอย่างยิ่ง แต่คนทั่วไปที่ยังสุขภาพแข็งแรงดี เราก็ยังแนะนำนะครับว่าให้ฉีดปีละหนึ่งครั้งนะครับ
ค่ะเอาละค่ะขอบพระคุณคุณหมอมากค่ะ
ครับยินดีครับ
ค่ะ